สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะนำเสนอในหัวข้อเรื่องจำนวนเต็มนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในจุดนี้นักเรียนจะสามารถเปรียบเทียบจำนวนเต็มได้ แล้วก็หาผลบวกของจำนวนเต็มได้นั่นเองค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ จำนวนเต็มที่นักเรียนจะเจอในวันนี้ก็คือหัวข้อเรื่องการบวกจำนวนเต็มนะคะ การบวกจำนวนเต็มบนเส้นจำนวน ก่อนอื่นเราต้องรู้จักก่อนว่าจำนวนเต็มบวกได้แก่อะไรบ้าง จำนวนเต็มบวกก็คือจำนวนที่อยู่ทางด้านขวามือของเลขศูนย์บนเส้นจำนวนนั่นเอง ด้านขวามือของเลขศูนย์บนเส้นจำนวนก็ได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราเรียก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหล่านี้ว่าจำนวนเต็มค่ะ จากหนึ่งถ้าเรานับลดลงทีละหนึ่งเราจะได้ศูนย์ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ไปทางซ้ายมือ เราเรียกจำนวนเหล่านี้ว่าจำนวนเต็มลบนะคะ ต่อเลยค่ะ เพราะฉะนั้นจำนวนเต็มบนเส้นจำนวนจะประกอบไปด้วยจำนวนเต็มทั้งหมดสามชนิดค่ะ ตรงกลางคือจำนวนเต็มศูนย์ ขวามือของนักเรียนคือจำนวนเต็มบวก ซ้ายมือของนักเรียนคือจำนวนเต็มลบ เรายังสามารถเปรียบเทียบตัวเลขบนเส้นจำนวนได้ดังนี้นะคะ ตัวเลขที่อยู่ทางด้านขวาย่อมมีค่ามากกว่าตัวเลขที่อยู่ทางด้านซ้ายเสมอค่ะ เช่น เช่น เช่นอะไรดี เช่นลบสาม ลบสามกับหนึ่ง นักเรียนจะเห็นว่าครูส้มวงกลมไว้สองวง วงกลมไหนที่อยู่ทางขวามือของนักเรียนคะ คือหนึ่ง หนึ่งอยู่ทางขวาของลบสาม แสดงว่าหนึ่งย่อมมีค่ามากกว่าลบสามค่ะ โอเคผ่านนะคะ นักเรียนดูสรุปดีๆนะคะลูกนะ จำนวนที่อยู่ทางขวาย่อมมีค่ามากกว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายเสมอนะคะ ไปต่อเลยค่ะ การบวกจำนวนเต็ม การบวกจำนวนเต็มบวกกับเต็มบวก ตอนนี้เรียนสามารถตอบครูส้มได้เลยว่าสี่บวกสองมีค่าเท่ากับหกแต่งานที่คุณครูจะดูก็คือนักเรียนสามารถกระโดดบนเส้นจำนวนได้หรือไม่นะคะ ตัวตั้งของนักเรียนคือสี่ นะคะ ตัวตั้งของนักเรียนคือสี่ ลากสี่ออกจากศูนย์มาค่ะ สี่อยู่ที่นี้นะคะ การบวกคือการกระโดด กระโดดไปอีกสองก้าว สองไปจำนวนเต็มบวก แสดงว่ากระโดดไปทางขวามือของเลขสี่ค่ะ สี่อยู่ที่นี่ค่ะ กระโดดเลยค่ะ หนึ่งก้าวและสองก้าว ตกอยู่ที่หกค่ะ มาดูกันค่ะ ถูกต้องไหม ถูกต้องค่ะ ต่อไปเลยค่ะนักเรียน การบวกจำนวนเต็มลบกับเต็มลบค่ะ เหมือนการสร้างหนี้เพิ่มเลยค่ะ เดิมทีนักเรียนติดหนี้เพื่อนอยู่สี่บาท ครั้งที่สองนักเรียนไปยืมต่อมาอีกสองบาท การติดลบคือการสะสมหนี้นะคะ ตอนนี้เรียนมีหนี้สินทั้งหมดลบหกก็คือติดหนี้เพื่อนอยู่หกบาทนั่นเอง มาดูตัวตั้งกันค่ะลูก ตัวตั้งของนักเรียนคือลบสี่ เราเดินออกจากศูนย์มาหาลบสี่หยุดที่ลบสี่ลบสี่ หลังจากนั้นบวกคือการกระโดดอีกแล้ว ครูจะต้องกระโดดสองก้าวแต่สองของครูดันติดลบ ครูต้องกระโดดไปทางซ้ายมือ ซ้ายลบขวาบวก เป็นอันว่าทราบนะคะ ซ้ายลบขวาบวก คุณครูกระโดดออกจากลบสี่ไปทางซ้ายมือสองครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง คำตอบของครูคือลบหกนั่นเองค่ะ โอเค ผ่านนะคะลูกนะคะ การบวก จำนวนเต็มลบกับเต็มลบ พูดภาษาการบ้านง่ายๆ ตัวตั้งก็ลบ ตัวบวกก็ลบ เรานำตัวเลขมาบวกกัน แต่คำตอบยังคงติดลบนั่นเองค่ะ ไปต่อนะคะลูก มาดูการบวกจำนวนเต็มที่ต่างกัน ต่างกันยังไงคะคุณครู ต่างกันตรงที่ว่าตัวหนึ่งเป็นบวก ตัวหนึ่งเป็นลบ นักเรียนดูสิคะ ตัวตั้งของเราเป็นจำนวนเต็มบวก แต่ตัวบวกของเราเป็นจำนวนเต็มลบ มันต่างกันตรงนี้นั่นเอง อ่ะตัวตั้งของเราอยู่ที่นี่ค่ะ เราลากสี่ออกจากศูนย์มาอยู่ที่นี่ค่ะ สี่อยู่ที่นี่ค่ะ หลังจากนั้นบวกคือการกระโดด เรารู้แล้วว่าเราจะต้องกระโดดไปอีกสองก้าวแต่เผอิญสองตัวบวกของเราติดลบ แสดงว่าเราต้องกระโดดไปทางซ้ายมือสองครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง คำตอบติดที่สองมาดูผลลัพธ์กันค่ะลูก ถูกต้องค่ะสี่บวกลบสอง เท่ากับสองนั่นเองค่ะ ไปต่อค่ะลูก การบวกจำนวนเต็มโดยใช้ค่าสัมบูรณ์ เป็นอันที่ทราบกันว่าค่าสัมบูรณ์หมายถึง ระยะห่างของจำนวนนั้นที่อยู่ห่างจากศูนย์มีค่าเป็นบวกเสมอนั่นเอง อย่างเช่นครูบอกว่าลบสิบ ลบสิบอยู่ห่างจากศูนย์เป็นระยะทางสิบหน่วย มีค่าเท่ากับสิบ สอง อยู่ห่างจากเลขศูนย์ สองหน่วยไปทางขวา ก็มีค่าเท่ากับสองเช่นเดียวกัน ไม่ว่าค่าสัมบูรณ์นั้นจะเป็นจำนวนเต็มบวกหรือเต็มลบ คำตอบเป็นจำนวนเต็มบวกตลอด เพราะความหมายของมันคือระยะห่างของเลขตัวนั้นที่อยู่ห่างจากเลขศูนย์ไปทางซ้ายกับไปทางขวานั่นเองค่ะ โอเคมาดูกันลูก การบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบนี่ไง เมื่อกี้เพิ่งผ่านไปเองค่ะ ให้นำค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มลบทั้งสองมาบวกกัน แต่ทำไมคะลูก แต่คำตอบของมันยังคงต้องทำไมคะ ติดลบนั่นเองค่ะลูก ไปต่อ ค่ะมาดูหน้าตาจากภาษาไทยแล้วมาดูตัวเลขกันค่ะลูกลบสิบห้าบวกด้วยลบสิบเจ็ดนะคะทำได้โดยนำค่าสมบูรณ์ของลบสิบห้าบวกด้วยค่าสมบูรณ์ของลบสิบเจ็ดแล้วคำตอบเป็นจำนวนเต็มลบดังนี้ค่ะลูกอ่าเนี่ยค่าสมบูรณ์ของลบสิบห้าคือสิบห้าค่าสมบูรณ์ของลบสิบเจ็ดคือสิบเจ็ดครูนำสิบห้ามาบวกกับสิบเจ็ดได้เท่ากับสามสิบสองแต่แต่ทำไมคะแต่คำตอบก็ยังคงติดลบนั่นเองค่ะโอเคค่ะลูกไปต่อเลยค่ะ อ้าวก่อนที่เราจะมาดูตัวเลขกันเรามาอ่านตรงนี้กันก่อนค่ะลูกการบวกกันของจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบ เมื่อกี้เลย เมื่อกี้ก่อนหน้าเมื่อกี้เลยว่าตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบนะคะ ที่มีค่าสมบูรณ์ไม่เท่ากันด้วยให้นำค่าสมบูรณ์ที่มากกว่าลบด้วยค่าสมบูรณ์ที่น้อยกว่าแล้วคำตอบจะเป็นเต็มบวกหรือเต็มลบให้ยึดตามค่าสมบูรณ์ที่มากกว่า มันคืออะไรคะครูสมมุติว่าค่าสมบูรณ์ของครูที่มากกว่าติดลบคำตอบครูติดลบด้วยไงคะถ้าค่าสมบูรณ์ของครูเป็นบวกคำตอบของครูเป็นจำนวนเต็มบวกด้วยค่ะ มาดูกัน ค่าสมบูรณ์ของลบยี่สิบหกเท่ากับยี่สิบหก ค่าสมบูรณ์ของสิบสี่เท่ากับสิบสี่ เนื่องจากยี่สิบหกมากกว่าสิบสี่ ยี่สิบหกติดลบใช่ไหมคะลูกแสดงว่าคำตอบข้อนี้ต้องทำไมติดลบแน่นอนติดลบแน่นอนแต่การดำเนินการคือเอาเลขมากลบเลขน้อยยี่สิบหกลบสิบสี่ได้เท่าไหร่คำตอบนั้นต้องติดลบเพราะค่าสมบูรณ์ของยี่สิบหกมันมากกว่าค่าสมบูรณ์ของสิบสี่นั่นเองมาดูกันลูกอ่ะมาลองคิดพร้อมๆกันค่ะอ่ะมาดูที่ข้อหนึ่งลบเจ็ดบวกลบสี่ตัวตั้งก็ลบตัวบวกก็ลบ ถ้าพูดภาษาการบ้านนำตัวเลขทั้งสองมาบวกกันแต่คำตอบคำตอบเป็นไงคะลูกติดลบนั่นเองจริงไหมครูนำเจ็ดกับสี่มาบวกกันได้สิบเอ็ดแต่ครูยังไม่ตอบเพราะคำตอบของครูต้องทำไมคะลูกติดลบนั่นเองอ่ามาดูที่ข้อที่สองกันค่ะลูก ข้อที่สองมีมากกว่าสองจำนวนคุณครูทำในวงเล็บใหญ่ก่อนดูเฉพาะในวงเล็บใหญ่นะลูกวงเล็บใหญ่ของครูอยู่ที่นี่นะคะวงเล็บใหญ่ อ่าวงเล็บใหญ่อยู่ที่นี่ ลบสิบแปดบวกยี่สิบสองลบสิบแปดบวกยี่สิบสอง คุณครูก็นำ เลขมากตั้งลบด้วยเลขน้อยอ่าครูได้ยี่สิบสองลบสิบแปด ลบสามสิบเจ็ดดึงมาเหมือนเดิมยี่สิบสองลบสิบแปดครูได้เท่ากับสี่ลบสามสิบเจ็ดคุณครูดึงมาเหมือนเดิมหลังจากนั้นเป็นการบวกจำนวนเต็มที่ต่างกันอีกแล้วลูกสี่เป็นจำนวนเต็มบวกแต่สามสิบเจ็ดเป็นจำนวนเต็มลบหลักการมีอยู่ว่านำเลขมากตั้งลบด้วยเลขน้อยคุณครูส้มได้สามสิบเจ็ดลบสี่คำตอบเท่ากับสามสิบสามยังตอบไม่ได้เราย้อนกลับไปดูที่ค่าสมบูรณ์ที่มากกว่า ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มลบมากกว่า คำตอบเป็นพวกของจำนวนเต็มลบด้วยเช่นเดียวกันค่ะ มีสตินะคะมีสตินะคะโอเค ไปนะคะไปนะคะลูก ไปข้อต่อไปกันเลยค่ะลูก มาลองคิดพร้อมๆกัน ข้อที่สาม หนึ่งร้อยบวกลบยี่สิบเป็นการบวกจำนวนเต็มที่ต่างกัน เป็นการบวกจำนวนเต็มที่ต่างกัน นำเลขมากลบเลขน้อยหนึ่งร้อยลบยี่สิบคำตอบคือแปดสิบจะถามเด็กนักเรียนว่า แปดสิบติดลบไหมคะลูกไม่ติดนะคะไม่ติดเพราะอะไรเพราะค่าสมบูรณ์ของหนึ่งร้อยมากกว่าค่าสมบูรณ์ของลบยี่สิบคำตอบเลยเป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเองมาดูข้อต่อไปกันค่ะเด็กๆนะคะข้อที่สี่ค่ะลูกลบแปดบวกลบสี่บวกสิบห้าคุณครูส้มทำทีละสองจำนวนครูนำลบแปดมาบวกกับลบสี่ก่อนได้แปดบวกสี่ขั้นตอนก็คือการบวกจำนวนเต็มลบกับเต็มลบนำตัวเลขมาบวกกัน นำตัวเลขมาบวกกัน นะนำเลขมาบวกกัน แต่คำตอบของครูยังคงทำไมคะลูกยังคงติดลบสิบห้าครูดึงมาเหมือนเดิมสิบห้าดึงมาเหมือนเดิมลูกนะคะพอเข้าสู่ข้อนี้ละนักเรียนดู ก็เป็นการบวกจำนวนเต็มที่ทำไมกันอีกต่างกัน การบวกจำนวนเต็มที่ต่างกันเหมือนเดิมค่ะลูกเหมือนเดิมเลยการบวกจำนวนเต็มที่ต่างกันนำเลขมากลบเลขน้อยสิบห้าตั้งลบด้วยสิบสองคำตอบเท่ากับสามถามว่าสามตัวนี้ของครูจะเป็นบวกหรือเป็นลบเป็นบวกค่ะลูกทำไมเป็นบวกเพราะค่าสมบูรณ์ของใครมากกว่าค่าสมบูรณ์ของสิบห้ามากกว่านั่นเอง ดูสิคะนักเรียนได้คำตอบเหมือนครูไหม คำตอบข้อที่สามเป็นบวกพอเข้าใจกันบ้างไหมคะเด็กๆโอเคนะนักเรียนลองพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะลูกนะ นะอย่าลืมนะคะลูกการนำค่าสมบูรณ์มาดำเนินการกันนะคะโอเคค่ะลูกวันนี้วันนี้คุณครูส้มก็ขอจบเรื่องการบวกจำนวนเต็มไว้เพียงเท่านี้นะลูกนะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันในเรื่องต่อไปในคาบต่อไปนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ